สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ 5 ไอศครีม ที่อร่อยในเซเว่นครับ นี่ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนนะครับอย่างที่หนึ่งก็จะเป็นแบบไอศครีมโบราณนะครับเห็นไหมอย่างที่สองก็จะเป็นไอศครีมแซนด์วิชนะครับ อย่างที่สามก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะฮะ อันนี้เป็นแท่งไม้นะครับ อย่างที่สี่นะครับ เป็นโมจินะฮะโมจินี่โมจิดูกล้องเลย5สุดท้าย ว้าฮ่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 า นี่เลยครับ อือหือ วานิลา เอานี้เราก็มาแกะกันเลยนะครับ โอ้นี่นะฮะทุกคนนะฮะ5ไอศครีม5รสก็มาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับดูครับโอ้โห สุดยอดมากน่าทานหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันเลยนะครับ เริ่มชิมอันนี้ก่อนมันจะเป็นขนมปัง นี่ดูนี่ อร่อยนะทุกคนแบบ นุ่มมาก ตรงท้ายนี่ มีเป็นช็อกโกแลตด้วย ดู ไอศครีมแบบที่สองนะครับก็เป็นแบบนี้ เป็นก้อนวงกลมเลยอ่ะเดี๋ยวทุกคน เป็นแบบนี้นะฮะเป็นโมจินะฮะโมจิ เห็นไหม จะคล้ายๆเหมือนแบบ เส้นหมี่ หรือเส้นก๋วยเตี๋ยว ห่อหุ้มด้วยไอศครีมครับ อย่างที่สามเป็นไอศครีมโบราณนะครับ นี่จะเป็นแท่งเลยแท่งสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เป็นขนมปังสี่เหลี่ยมแล้วก็จะมีไอศครีมอยู่ข้างในนะฮะ ออกมาเลยทุกคนเห็นไหม ผมจะดึงแบบนี้เลย ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม สอดไส้ขนมปัง สุดยอดครับ อย่างที่สี่เป็นไอศครีมรสสตรอเบอรี่นะฮะเห็นไหมอุ้ยเริ่มละลายอ่ะ อันนี้เปรี้ยวมาก ลองมาชิมแท่งนี้ดีกว่า แท่งนี้เป็นรสช็อกโกแลตนะฮะนี่ช็อกโกแลตอัดแท่งมาเลยป๊อปนะครับข้างในจะสอดไส้ด้วยวานิลา ฮะ ไหมฮะ ติดเลย กรอบแล้วทุกคน เป็นไงครับทุกคนสำหรับ5ไอศครีมนี้นะครับนะที่ว่าไอศครีมไหนจะอร่อยที่สุดนะครับ อันดับที่1นะครับ นี่เป็นไอศครีม รสนี่เลยเห็นไหมขนมปังแบบนี้นะ ผมให้เป็นอันดับที่1เลยนะครับ อันดับที่2นี่ที่อร่อยรองลงมานะครับ โอ้ เป็นไอศครีมโมจินะโมจิ นะครับ เพราะว่าจะสอดไส้ เส้นหมี่แบบนุ่มๆอ่ะนะครับ แล้วก็สอดไส้ไอศครีมนะครับ ไปอันที่3ผมว่า ไอศครีมโบราณ อันดับที่4นะครับ นี่อันนี้ก็ลองลงมาอันดับที่4นี่ไอศครีมช็อกป๊อปวานิลานะส่วนไอศครีมอันดับสุดท้ายนะครับ เห็นไหมฮะนี่ เป็นไงครับทุกคนครับนะสำหรับ 5 ไอศครีมนี้ที่ผมแนะนำมานะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย วู้